หากใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ หากใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ชีวิตของคุณในวันนี้ค่ะ เราเคยได้ไพ่ใบนี้กันไปแล้วจำได้ไหมคะเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะอยากจะบอกกับทุกคนค่ะว่าไม่ว่าวันนี้เรากำลังจะเจอกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราเจอมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาความเหน็ดเหนื่อยหรือแม้กระทั่งการที่เราจะต้องถูกอยู่ในกรอบเดิมๆอยู่ในภาวะเดิมๆในสิ่งที่เราถูกกดดันค่ะในช่วงนี้นะคะจะได้มีโอกาสที่เรานั้นจะได้เจอโอกาสใหม่ๆหลายๆครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่รู้จะไปทางไหนต่อเราไม่รู้ว่าเราจะต้องแก้ปัญหากับเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างไรและอยากจะบอกค่ะว่านี่คือข่าวดีคุณจะมีโอกาสได้พบเจอกับทางออกของชีวิตโอกาสที่จะทำให้เรานั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นขอเพียงแค่คุณนั้นเข้าใจตัวตนของตัวเองก่อนค่ะโอกาสอยู่รอบๆตัวเราค่ะขอให้คุณเชื่อแบบนั้นได้ไหมคะเพราะนี่คือเรื่องที่จะพิสูจน์ให้เรานั้นได้รู้จริงๆว่าโอกาสอยู่รอบตัวของเราจริงๆแค่เพียงเรานั้นเปิดโอกาสและอนุญาตให้ตัวเรานั้นได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปนั่นคือตัวตนของเราคุณอาจจะยังไม่รู้จักตัวตนของคุณดีก็ได้ค่ะแค่ลองให้ตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆถ้าหากว่าลองแล้วเราชอบเราก็แค่ทำต่อไปสิ่งนี้จะนำพาให้คุณนั้นได้มีอาชีพเสริมที่ดีขึ้นได้มีอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้กับคุณหรือมากกว่านั้นค่ะสิ่งนั้นจะทำให้คุณลืมตาอ้าปากและทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเลยก็ได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะอยากจะบอกกับทุกคนค่ะว่าลงมือทำในสิ่งที่เรานั้นอยากทำเถอะค่ะไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำสิ่งที่เรานั้นไม่เคยรู้จักแต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่ามันน่าเรียนรู้และเราสนุกกับมันลงมือได้เลยนะคะอย่ารอเวลาเพราะชีวิตของเรานั้นมีเวลาจำกัดแค่เพียงเราใช้เวลาทุกวันให้เกิดประโยชน์และคุณค่าที่สุดไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรอยู่ไพ่ใบนี้บ่งบอกให้เรานั้นเรียนรู้และเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองby ณัฏฐ์หมอใจหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์และแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ